สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนในเรื่องของการหา ดีเทอร์มินันต์ ของเมทริกซ์จัตุรัสนะครับ ที่มีมิตินะครับหนึ่งคูณหนึ่ง แล้วก็มิติสองคูณสองนะครับ อ่ะเพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับ เรามาดูหลักการข้อที่หนึ่งกันเลย ถ้าเมทริกซ์จัตุรัสหนึ่งคูณหนึ่งนะครับ มีสมาชิกเป็น A เล็ก det ของเมทริกซ์ A ก็จะตอบสมาชิก A เล็กตัวนี้เลยนะครับ พูดง่ายๆก็คือถ้ามิติหนึ่งคูณหนึ่งให้นำจำนวนจริงที่อยู่ในเมทริกซ์มาตอบเลยนะครับ ข้อที่สองนะครับ ถ้าเมทริกซ์ A เป็นเมทริกซ์จัตุรัสมีมิติสองคูณสองนะครับ สมาชิกของเขาก็จะมี A เล็ก B เล็ก C เล็ก แล้วก็ D เล็กนะครับ อ่ะคือตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ แล้วทีนี้ det A นะครับ ก็จะเกิดจาก A คูณ D ลบด้วย C คูณ B นะครับ ตรงนี้ หรือการจำง่ายๆของผมนะครับ เอ ดี นะครับ คือคูณลง ลบด้วย ซี บี นะครับ ซี บี คือการคูณขึ้น นั่นเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนมีหลักการจำนะครับ ที่มันง่ายกว่าของผมนะครับ ก็ไม่เป็นไรก็สามารถใช้จำได้นะครับ อ่ะเรามาดูตัวอย่างข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับกำหนดให้เมทริกซ์ A มีสมาชิกคือสามนะครับเมทริกซ์ B มีสมาชิกคือลบเจ็ดนะครับ เขาถามหานะครับ ถามหา det A แล้วก็ det B อ่ะแน่นอนนะครับ ข้อที่หนึ่ง ตัวอย่างที่หนึ่ง คือตัวอย่างที่ง่ายมากๆนะครับเมทริกซ์ A นะครับ คือตัวนี้มีมิติเป็นหนึ่งคูณหนึ่งนั่นเอง เพราะฉะนั้นเราก็ตอบ det A เท่ากับสามอ่ะมาดูเมทริกซ์ B นะครับ มีมิติหนึ่งคูณหนึ่งเช่นกันนะครับ det B ก็จะตอบจำนวนจริงที่อยู่ด้านในคือลบเจ็ดนั่นเองนะครับ โอเค เป็นยังไงครับ ตัวอย่างข้อที่หนึ่งพอได้อยู่นะครับ ไปดูตัวอย่างที่สองกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่สองนะครับ จะพูดถึงในเรื่องของการหา ดีเทอร์มินันต์ นะครับ ที่มีมิติเป็นสองคูณสองนะครับ มาดูโจทย์เลยนะครับ โจทย์บอกว่ากำหนดให้เมทริกซ์ A นะครับ มีสมาชิกดังนี้คือ สอง สาม หนึ่ง ลบหนึ่ง นะครับ จงหาค่าของ det A อ้าว เอาแล้วครับ จำได้ไหมเอ่ย อ๋อ กระตุกนิดนึงครับ จำได้ไหมเอ่ยครับ อ้าว det A ถ้าสองคูณสองเกิดจากการคูณ ลง ลบด้วย คูณ ขึ้นนะครับ เอาคูณลง เราก็คูณเลขธรรมดานะครับ คูณลง คือ สองคูณลบหนึ่ง ลบด้วยคูณขึ้น หนึ่งคูณสามนั่นเองนะครับ เอาคูณ ผลคูณนะครับ สองคูณลบหนึ่งได้ลบสอง หนึ่งคูณสามได้ สาม เพราะฉะนั้น det A เท่ากับ ลบห้านะครับ อ่ะ ตอบ ง่ายมากๆเลยนะครับ อ่ะ ขอเลื่อนอันนี้นิดนึง เป็นยังไงกันบ้างครับ สองข้อที่ผ่านมาพอทำได้อยู่ใช่ไหมครับ อ่ะ เรามาดูข้อที่สามกันเลยนะครับ ตัวอย่างที่สามนะครับ กำหนดให้ เมทริกซ์อะไรก็ไม่รู้ ไม่มีชื่อนะครับ มีสมาชิกดังนี้เท่ากับลบหนึ่ง และเมทริกซ์อะไรก็ไม่รู้ มีสมาชิกดังนี้เท่ากับ สาม นะครับ อ่ะ สองตัวนี้ไม่มีชื่อนะครับ เขาถามหานะครับ เขาถามหา x บวก y บวก สองจุดสี่ เท่ากับเท่าใดนะครับ โอ้ น่าคิดนะครับ ข้อนี้ ถ้าเราเจอโจทย์แบบนี้เราไม่ต้องตกใจนะครับ ให้เรานึกถึง การหา ดีเทอร์มินันต์ ในเรื่องของ เมทริกซ์ สองคูณสอง นั่นเองนะครับ ถึงแม้เขาจะไม่กำหนด ชื่อมาให้ เราสามารถตั้งเองได้ นะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะตั้งให้มันนะครับ อ่า ตั้งให้มัน อ้าว วงกลมสีนี้ สีน้ำเงินนี่ครับ ผมจะให้เป็นสีฟ้าแล้วกันนะครับ อ่า สีฟ้านะครับ วิธีทำนะครับ เราก็ ใช้วิธีการหาเด็ดนะครับ อ่า คูณลงนะครับ คูณลง x คูณหนึ่ง ลบด้วยคูณขึ้น y คูณสาม เท่ากับลบหนึ่ง นะครับ x ลบ สาม y เท่ากับลบหนึ่ง อ่า เป็นไงครับ เรียบร้อย อันนี้มันเป็นสมการที่ยังไม่รู้ค่านะครับ ให้เราตั้งไว้เป็นสมการที่หนึ่ง โอเคเนาะ อ่า ทีนี้ ก้อนที่สอง ให้เป็นพี่ม่วงก็แล้วกัน ทำในลักษณะคล้ายๆกันเลยนะครับ อ่า คูณลง y คูณ ห้า ลบด้วย ลบสาม คูณ x เท่ากับสาม y คูณห้าได้ ห้า y ลบคูณลบเป็นบวก สาม x เท่ากับสาม เอาจัดรูปหน่อยนิดนึงนะครับ x ย้ายมาอยู่ด้านหน้านะครับ อ่า เราก็จะได้สมการที่สองออกมาแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็พอเห็นแนวทางแล้วเนาะว่ามันเกิดสมการที่หนึ่ง สมการที่สองขึ้นมานะครับ เราก็มาดูว่ามันเป็นเรื่องของการแก้สมการเชิงเส้นสองตัวแปรนะครับ อ่า เพื่อนๆจะกำจัดตัวไหนเอ่ยนะครับ อ่า เปลี่ยนปากการอนะครับ เป็นปากกาแดง อ่า ผมขอกำจัดตัวแปร x แล้วกันนะครับ เพื่อให้ง่ายนะครับ ดูนะครับ ตัวนี้เป็น x เดียว ตัวนี้เป็น สาม x แสดงว่าการกำจัดตัวแปร x นะครับ ต้องทำหน้า x ให้มันเท่ากันนั่นเอง เพราะฉะนั้นผมก็เลยเอา สาม มาคูณกับสมการที่หนึ่ง อ่ะ ไม่สวยเท่าไหร่ เดี๋ยวลบนิดนึง สาม คูณกับสมการที่หนึ่งจะได้นะครับ อ่ะ สาม คูณเข้ามาก็จะได้ สาม x ลบ เก้า y เท่ากับ ลบ สาม เกิดเป็นสมการที่สามขึ้นมานะครับ อ่ะ เดี๋ยวครับ ผมขอย้าย ย้ายพี่ม่วง เอ้า พี่ม่วง ติดมาด้วย อ่ะ ขอย้ายก่อนนะครับ แป๊บนึง จะได้เรียงสมการง่ายๆนะครับ เอา y ติด ในขณะนี้ก็ คิดตามนะครับ หรือคิดรอก็ได้นะครับ ผมย้ายสมการให้มันสวยงามนะครับ จะได้มีพื้นที่เขียน ที่เยอะขึ้นหน่อยนะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ เราจะได้สมการที่ สาม ขึ้นมานะครับ คือ สาม เอ็กซ์ ลบ เก้า วาย เท่ากับ ลบ สาม นั่นเองนะครับ โอเค เราได้หน้าตัวแปร x เท่ากันแล้วนะครับ ทีนี้เราก็กำจัดตัวแปรเลยนะครับ โดยนะครับ กำจัด x โดย นำสมการที่สามลบด้วยสมการที่สองนะครับ ตั้งไว้เลยนะครับ สมการที่สาม จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบ เก้า วาย ลบด้วย สาม เอ็กซ์ บวก ห้า วาย เท่ากับ ลบ สาม ลบ สาม นะครับ เวลาเรา ลบกันนะครับ ให้เราใส่เครื่องหมายวงเล็บนะครับ ใส่วงเล็บด้วยเพื่อ ให้เราเปิดวงเล็บออกมา มันจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับ <coughs> ขออภัยครับ ทีนี้เราก็เปิดวงเล็บออกมานะครับ โดยนำลบ คูณเข้านะครับ ก็จะได้ สาม เอ็กซ์ ลบ เก้า วาย นะครับ ลบ สาม เอ็กซ์ ลบคูณบวกได้ลบ ห้า วาย เท่ากับลบ หก นั่นเอง เห็นไหมครับ ตัวที่เราจะกำจัดคือ บวก สาม กับลบ สาม มันจะตัดกันทันทีนะครับ ทีนี้เราก็นำนะครับลบ เก้า วาย มาลบกับ ห้า วาย นะครับ มันก็จะได้ลบ สิบสี่ วาย เท่ากับลบ หก y ของเราจะเท่ากับ ลบ หก ส่วน ลบ สิบสี่ y เท่ากับเท่าไหร่ครับ y เท่ากับ อ่ะติ๊กตอกติ๊กตอกตัดทอนได้ไหม หก ส่วนสิบสี่นะครับ อ่ะ ประมาณนะครับ ประมาณเอาทศนิยม สอง จุดตำแหน่ง สอง จุดตำแหน่งนะ อ่า ทศนิยม สอง ตำแหน่งนะครับ ขออภัยครับ ผมใช้ อย่างนี้นะครับ ผมตัดทอนนะครับ มันก็จะได้ สอง สาม สอง เจ็ด นะครับ ผมก็เจ็ดอะไรได้ สามสิบ เลย เจ็ด สี่ นะครับ ผมก็เลย เจ็ด สี่ เศษสอง ก็เลยตอบ ศูนย์จุดสี่สอง ไปเลยนะครับ ทีนี้เราได้ y มาแล้วนะครับ แสดงว่ายังเหลืออีกตัวหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่ เป้าหมายของเรา เป้าหมายของเรา คือตัวนี้ เป้าหมายของเราคือตัวนี้ เราได้ y มาแล้ว อ่า ยังเหลือ x นะครับ แทน y นะครับ อ้าว แทน y เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง ในสมการไหนก็ได้นะครับ หนึ่ง สอง สาม ให้เราเลือกเอา เลือกสมการที่ตัวเลขน้อยที่สุดนะครับ ผมเลือกเป็นสมการที่หนึ่งนะครับ เพื่อหา x อ่า ทีนี้มันก็จะได้ x ลบสามคูณ ศูนย์จุดสี่สอง เท่ากับลบหนึ่ง พื้นที่ไม่พอนะครับ ผมขอยกขึ้นมาข้างบน อ่ะ ยกขึ้นมาข้างบนนะครับ ฝั่งขวามือ x ลบสามคูณ ศูนย์จุดสี่สอง เท่ากับลบหนึ่งนะครับ สามคูณ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ก็จะได้ x ลบสาม สอง เป็นหก ก็หก สาม สี่ สิบสอง ก็จะเป็น หนึ่งจุดสองหก นะครับ เท่ากับลบหนึ่ง อ่ะ ทีนี้ อ้าว <laughs> มีเสียงตุ๊กแกนิดนึงนะครับ ที่บ้านตุ๊กแกเยอะนะครับ อ่ะ โอเค ให้เขาร้องเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้นะครับ เราจะหา x นะครับ x เนี่ยมันลบ อ่า อยู่กับ หนึ่งจุดสองหก นะครับ ให้เราย้าย หนึ่งจุดสองหก มาฝั่งขวานะครับ จากลบจะกลายเป็นบวก หนึ่งจุดสองหก อ่า x ของเราก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดสองหก นั่นเองนะครับ เราได้ x ได้ y มาแล้วนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะสรุปนะครับ ปากกาสีเขียวก็แล้วกัน x เท่ากับ ศูนย์จุดสองหก y เท่ากับ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ แต่โจทย์ถามทีนี้ โจทย์ถามนะครับ x บวก y บวก สองจุดสี่ห้า เราก็มีหน้าที่แทน x y แล้วก็บวก สองจุดสี่ห้า นะครับ อาจจะได้ ศูนย์จุดสองหก บวก สอง จุด อ่ะ ศูนย์จุดสี่สอง นะครับ ลืม แล้วก็บวก สองจุดสี่ห้า มันก็จะเท่ากับคำตอบที่เราจะตอบนะครับ อ่า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ศูนย์จุดสองหก บวก ศูนย์จุดสี่สอง อ่า บวกกัน หก บวก สอง เป็น แปด อ่า ศูนย์จุดหกแปด อ่ะ ศูนย์จุดหกแปด ศูนย์จุดหกแปด บวก สองจุดสี่ห้า นะครับ อ่า ศูนย์จุดหกแปด นี่ ตัวตรงนี้แล้วกัน ไม่มีพื้นที่แล้ว เอาลบเลขศูนย์ตัวนี้ก่อน ศูนย์จุดหกแปด บวก สองจุดสี่ห้า อ่า ลงท้ายด้วย สาม นะครับ สาม ทดหนึ่ง เป็น สิบเอ็ด นะครับ ทดหนึ่ง เป็น สามจุดหนึ่งสาม เพราะฉะนั้นข้อนี้ อ่ะ ตอบนะครับ ผมจะตอบฝั่งนี้ x บวก y บวก สองจุดสี่ห้า เท่ากับ สามจุดหนึ่งสาม นะครับ เรียบร้อย โอ้ ข้อนี้ก็สามารถประยุกต์ได้ สอง เรื่องนะครับ เป็นเรื่องของการหา ดีเทอร์มินันต์ สองคูณสอง แล้วก็การแก้สมการเชิงเส้น สอง ตัวแปรนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็มาสอนเพื่อนๆ มาสอนนักเรียนนะครับ หาในเรื่องของการหา ดีเทอร์มินันต์ หนึ่งคูณหนึ่ง แล้วก็ สองคูณสอง นะครับ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ และที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเรียนการสอนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขออนุญาตพักผ่อนนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ